บรรยากาศที่อนุบาลไก่น้อย หลังออกจากตู้ฟักนะครับ หัดเลี้ยงครับผม ใช้อาหารไก่แรกเกิดถึง สามอาทิตย์ของแหลมทองนะครับ ก็รู้สึก ไก่สมบูรณ์ดี ใช้หลอด แอล อี ดี ยี่สิบเจ็ด วัตต์ให้ ความอบอุ่นก็โอเคครับ ออกจากตู้ฟักมา สองอาทิตย์ ไล่มาเรื่อยๆจนถึง แรกเกิดเลยนะครับ จับรวมกันหมดเลย ดูเป็นแนวทางได้นะครับ